Sky World Delivery <coughs> คือแบบไม่ได้เข้ามาในเกมนี้คือแบบนานมากๆแล้วอ่ะ เอ๊ะคือผมไม่เคยลงคลิปเกมนี้เลยใช่ไหมอ้าวครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับอยู่ในเอสกายในช่อง Sky World Delivery นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sausage Man นั่นเองนะครับ เกมยิงปืน คล้ายๆพวก Free Fire หรือ พี ยู บี จี หรือพวก Call of Duty อะไรแบบนั้น แต่เปลี่ยนจากตัวละครแบบเอ่อทหารให้กลายเป็นไส้กรอกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอแมทช์ไปก่อนแล้วก็ค่อยพูดแล้วกันนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับไส้กรอกเนี่ยแหละครับ ที่มายิงปืนกันก็คือเราเอาไส้กรอกมายิงปืนกันนั่นแหละครับ อธิบายง่ายๆนะ เดี๋ยวผมรอแมทช์กันก่อนเลยแมทช์ไม่ใช่แมทช์ฝนตกไม่หยุดเลย <laughs> ไม่รู้ที่บ้านคุณผู้ชมฝนตกหรือเปล่านะ แต่บ้านผมฝนตกแบบทุกวัน แถมวันนี้เนี่ยก็แบบตั้งแต่เช้าเย็นๆด้วยนะครับ นี่ก็คือตัวละครของผมนะครับ คือผมเล่นเข้ามาเล่นไม่บ่อยหรอก อืม เมื่อไหร่ทัดจัดแมทได้นะแมนฮ่าฮ่าอุ้ยหุยดูดูเพื่อนสองคนหลังดิเท่มากเลยอะน้องพุน
Number two,
น้อง ปูนเป็นคน
leave the team.
เป็นคน
Number two,
อ่าไอ้นี่นะคน
rejoin the team.
เป็นหัวหน้ากระโดดร่ม ผมคิดว่าผมไม่ถูกใจใครเลย ผมหลบหนีออกมาดีกว่า
Number three, leave the team.
ผมจะกระโดดร่มเดี่ยว
Please head toward
มา เดี่ยวก็เดี่ยวครับ
Nori Temple.
เดี่ยวก็เดี่ยว เดี๋ยวผมมาตรงนู้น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 เอ้ยมาดีกว่า ผมว่าอยู่ ใกล้ทะเลมัน
Number one, leave the team.
หมายถึงอยู่ใกล้ทะเลมันมันอันตราย ตรงนู้นมียานอวกาศงั้นผมจะดิ่งดิ่งไปแถวๆนู้นเลยแล้วกัน ผมแวะหมู่บ้านนั้นก่อนนะ ตรงนั้นตรงนั้นที่ผม ผมกำลังชี้เป้าไปอยู่ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นนะผมก็จะไปตรง นู้นแล้วก็ต่อด้วยยานอวกาศตรงนี้
Number two, leave the team.
มา โอเค ได้ละ มาเก็บของก่อนเฉยๆ มาเก็บของก่อนย่ออึบจุบเออโอเค ปีนปะตากเข้าไปชอบก็เออเออ medkit เอามา เอามาให้หมด เอามา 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 เอามาเอ้ย การ์ด capture ซากุระไม่ใช่ การ์ดตัวละครมีปีกเก็บมา มีอะไรเนี่ย อะไร โห สิ่งทำกังบังยุทธ ก็คือเป็นคล้ายๆ sand wall อะนะ ไม่ใช่ ice wall นะ อันนี้ทำไมพื้นพื้นซีเมนต์มันละลายเหรอ
ซีเมนต์ละลายไม่ได้
หรือว่าไม่ได้ทาปูน หรือว่าอะไรทำไมทำไมตรงนี้มันเป็นหญ้าฮะ ออกไป ตอนนี้เรามีของเยอะแล้ว มีเขาเรียกอะไร medkit ใช่ไหม มันไม่เชิง medkit แต่มันจะเป็นที่แบบเห็ดเห็ดรักษา เป็นเห็ดขยายใหญ่ อ๋อ ไม่ใช่รักษา มันรักษาด้วยแล้วก็ขยายใหญ่ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวผม mark เป้าไป mark target location อันนี้ อันนี้
Please head toward
อันนี้ยานอวกาศตรงนี้ ตรงนี้
Galactic Battleship.
โอเค
Marking target location.
อยู่ข้างหน้านั้น ไปไปเอ้ยตรงนู้นมีเอ่อที่คืนชีพนะครับคือสมมุติว่าเพื่อนเราตายอ่ะเราก็มาคืนชีพให้เพื่อนได้ตรงนี้นะ ผมว่าผมไปแวะตรงนู้นก่อนเผื่อ เจอของเด็ดเพราะว่าเราเจอปืนนะ
Marking target location.
ผมว่าขึ้นไปหาปืนที่ข้างบนดีกว่า เผื่อแบบเจอของเด็ดกว่า ตรงนู้นมีการ์ดอีกแหละการ์ดการ์ดไอตัวที่มันเป็นแบบ ที่อันนี้คือทำให้เราบินได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้มันมีหมอกเมฆหมอกใช่ไหมมีอยู่อันหนึ่ง
Marking target location.
ทำให้มันเป็นเมฆหมอก ด้านบนนี้แหละเดี๋ยวเราจะลอยขึ้นไปนะครับรอแป๊บนึงวู้ไปแล้วขึ้นไปเลย โอ้โห ขึ้นมาแล้วไม่มีคน ควรจะมีนะนั่นนะมีคนนึงมีคนนึง ค่อยๆย่องไปแล้วก็ฆ่าเขา ดูนะคุณผู้ชม จะเรียกว่าคำว่าย่องฆ่า คำว่าย่องฆ่านั้นมีความหมาย เราจะย่องฆ่าฮะฮะฮะ เราจะย่องฆ่าเชื่อผม เราจะย่องฆ่า ย่องฆ่าย่องฆ่าโอ้หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เหรอ มันหุ่นโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษทีโทษทีเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงเราแล้วมันยิงเราแล้วมันเป็นหุ่นยนต์โทษทีพี่โทษทีผมลงไปก่อนนะ เฮ้ยมันเป็นหุ่นยนต์มันไม่มันไม่ใช่คนน่ะ เอาแล้วมันไม่ตามมาใช่ไหม หวังว่าจะไม่ตามมานะครับ อืม ถ้าเรากลับขึ้นไปใหม่มันก็คงไม่ตามมาแล้วมั้ง มั้ง ไปฟู ไปเลยบินขึ้นไปเลยอุ้ยติดติดติดอะไรเนี่ยติดก้อนหินก็ทะลุก้อนหินไปเลยเอออย่างนั้นแหละขึ้นมาแล้วมันจะยังตามฆ่าเราอยู่ไหม บนนี้จะมักจะมีของดีเสมอเสมอนะครับ เก็บให้หมดเก็บเก็บไป เอาเออตกใจตกใจ เฮ้ยอะไรจะยิงเราทำไมก็บอกแล้วไงสงสัยเราอยู่ไม่ได้ครับมันไม่เข้าอะไรกับเราเลย อืมอย่ายิงมา ขออยู่นิ่งๆมากไม่ได้เหรอปืนก็เสียงดังมากเลยเนี่ยแก เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่า <laughs> ในสัญญาณนี้คือมี มีคน อืม กระทะเอามาขอกระทะหน่อยเอออยากจะเออเวทอ๋อเย่ สัญญาโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูอย่าพึ่งได้ไหมครับ ขอโทษนะครับผมไม่อยากกำจัดคุณ มีบอลไฟด้วย อูซี่ก็โหดนะครับผมเอาอูซี่มาใช้ดีกว่าปืนอูซี่ใช่ไหมมันออกเสียงนี้ไหม ไม่รู้อะแต่ว่า รู้รู้ที่รู้แน่ๆก็คือหน้าต่างมันสูงกว่าเราไปหน่อยไหม อันนี้มีธนูไฟไม่เอาอะมันมันแรงก็จริงแต่ว่ากระสุนมันหายากมากๆเลย มี กระสุนพลังงาน แล้วก็ปืน blaster นี่ก็โหดเหมือนกันแต่ว่า กระสุนหายากเหมือนกันจะหาได้เป็นจุดๆไปอุ๊ยอุ๊ยสัญญาณสัญญาณข้างหน้า ข้างหน้าเลยเดี๋ยวก่อนดิ ใครยิงมาเนี่ย มีคนยิงมานะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใครแต่ว่าผมเห็นกระสุนปืนเอาไปใส่อูซี่ได้ อ๋อเอาไปใส่ปืนพกของเราได้ปืนพกอะเรียกปืนพกแล้วกัน อันนี้อะไรโอ้ยพลังแห่งการชำระล้าง น่ารัก อ๋อ มันสลับได้ทีละอันเหรอ อ๋อ ช่างมันเถอะ มา ไป เราไปกันต่อ สัญญาณสีฟ้าคือ คืออะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว อื้อหือ เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวก่อน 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 ขอโทษ โทษที ฮะ ฮะ ขอโทษ เดี๋ยวก่อน ตกใจหมด อยู่ดีๆก็วิ่งลงมา อยู่ดีๆก็ลอยลงมาแบบตกใจมาก อะไรเนี่ย ฮะ กำลัง กำลังพูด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 อยู่สักพักลอยลงมาแบบ ผมเห็นเงาก่อน อ้าว แล้วสีฟ้าๆหายไปแล้วอะ โถ่เว้ย บายนะ ผมว่าผมเอาเอ่อไม้แบตเบสบอลไปดีกว่า
ไม้เบสบอลสินะเฮ้ย drop กระทะลงไป ผมคิดว่าผมว่ากระทะมันดูเท่กว่า
ส้อมก็ส้อมก็น่าจะก็น่าจะดี แต่ว่าส้อมมันใช้ทำไงอะทุบก็ไม่ได้ จิ้มน่าจะได้ อืม ผมว่าผมเปลี่ยนเอา shotgun ดีกว่า shotgun โอเค ทีนี้เราก็มีแต่ปืนแรงๆทั้งนั้นเลย หมวกกันน็อกก็ต้องขอสักอันน่ะนะ เพื่อเสริมพลังงานของเรา ตรงนู้นมีการ์ด capture ซากุระอีกแล้ว ทำไมมันพูดการ์ด capture ซากุระไว้แต่มันคือการ์ดธรรมดา โอ้โอ้สองคน สองคนเหรอครับ สองคนเหรอครับ สองคน อีกคนนึงก่อน ต้องกำจัดอีกคนนึงก่อน ยิงล้ม ยิงล้มฆ่าคนนั้นเลย ไอคนนั้นมันซุ่มยิงเรา แกอย่ามาซุ่มยิงเราได้ไหมฉันเอ้ย อีกคนนึง อีกคนนึงมันทำไมล่ะครับ อ๋อ ไม่นะ ไม่นะ แป๊บนึง อย่าฆ่าผม
Eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
เฮ้ย อะไร ผมนึกว่าเพื่อนมาตรงไหน อะไรเนี่ย ให้เราก็รออยู่ตั้งนาน เอาเถอะครับ ก็ขอตัวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ สำหรับการเล่น Sausage Man นะครับ รู้สึกเหมือนมันขี้โกงยังไงไม่รู้เลย คือแบบเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นกันใช่ไหม คือแบบผมกำลังยิงมันอยู่อะ แล้วมันก็มาบุกกันมาสามคนเลยอะ มันดูโกงไปหน่อยนะ จริงๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ